ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ท่านรองวิบูลย์ชัยเกิดเพิ่มพูนนะครับพร้อมด้วยหัวหน้าสำนักงานจังหวัดและก็ป้องกันภัยนะครับของจังหวัดนครสวรรค์ก็นำสื่อมวลชนเนี่ยมาบินสำรวจดูว่าสภาพน้ำในแม่น้ำปิงแล้วก็ในแม่น้ำน่านของจังหวัดนครสวรรค์ขณะนี้ ประสบภาวะวิกฤตในระดับไหนเท่าที่มองดูเนี่ยนะครับในรอบๆเนี่ยแม่น้ำปิงนี่ก็จะ จากตลิ่งริมฝั่งตลิ่งนะครับก็จะ พื้นที่ไหนจะเป็นที่ราบลุ่มเนี่ยก็จะถูกน้ำท่วมขังเป็นส่วนใหญ่ครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางจังหวัดจะได้เตรียมการป้องกันในการรับมือกับสถานการณ์อุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะสัปดาห์นี้ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้เตือนภัยมาครับ ครับตามที่เกิดฝนตกหนักในพื้นที่ภาคเหนือจนทำให้มีน้ำท่วมขังบ้านเรือน พี่น้องประชาชนนะครับได้รับผลกระทบจากอุทกภัยทั่วไปในจังหวัดนครสวรรค์ก็เช่นเดียวกันครับขณะนี้นครสวรรค์มีความเสียหายจากพื้นที่ 12 อำเภอ 89 ตำบล 4 เทศบาล 16 ชุมชน 48 หมู่บ้านราษฎรประสบภัย 35,483 ครัวเรือนหรือ 110,554 คนพื้นที่การเกษตรเสียหาย 246,702 ไร่พื้นที่ประสบภัย เสียหายนะครับมีโรงเรียนถูกน้ำท่วม 26 แห่งวัด 44 แห่งสถานีอนามัย 8 แห่ง ขณะนี้ก็ทางผู้ว่าราชการจังหวัดและรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับก็บินสำรวจความเสียหายเพื่อ สั่งการให้ทางอำเภอทุกพื้นที่นั้นให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนต่อไปครับ
ครับเท่าที่ดูนะครับก็น้ำ มีปริมาณมากครับ แล้วก็ในบริเวณ โดยเฉพาะลำน้ำน่านเนี่ยครับจะมีสีแดงซึ่งผิดกับ สายน้ำสายอื่น ครับแล้วก็ขณะนี้ก็ ท่วมไหลบ่าบ้านเรือนแล้วก็เทือกสวนไร่นาของพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากครับผม ในเขตอำเภอชุมแสงนี่จะหนักกว่าอำเภออื่นครับผมครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในเครื่องบินของกระทรวงเกษตรครับที่ได้ให้ความอนุเคราะห์ในการบินสำรวจพื้นที่ครับ ที่จะ เพื่อวางแผนในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยในครั้งนี้ครับ แล้วก็ในวันพรุ่งนี้ท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านก็จะมา บินด้วยตัวท่านเองนะครับมา ขึ้นเครื่องสำรวจด้วยตัวเองแล้วก็เพื่อที่จะรับทราบปัญหาอีกครั้งหนึ่งครับผมครับ
ครับและในวันนี้ท่านชนินทร์บัวประเสริฐครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ก็ นำหัวหน้าส่วนที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอำเภอทุกอำเภอที่ประสบปัญหาอุทกภัยครับบินสำรวจสภาพพื้นที่เสียหายแล้วก็จะได้เห็นสภาพพื้นที่ด้วยตาของตัวเองพร้อมทั้งจะสั่งการให้มีการช่วยเหลือราษฎรอย่างเร่งด่วนต่อไปนะครับขณะนี้ก็เป็นการบินสำรวจในทุกพื้นที่ที่ประสบปัญหาอุทกภัยในทั้ง 12 อำเภอของจังหวัดนครสวรรค์ครับ ก็เห็นได้ว่าบ้านเรือนราษฎรที่อยู่ริมน้ำนั้นก็จะได้รับผลกระทบโดยตรงถนนหลายสายนะครับได้รับความเสียหายนี่ก็เป็นเขตที่อำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะครับ พื้นที่ที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนนั้นถนนใช้การไม่ได้ แล้วก็ นี่ครับบ้านเรือนราษฎรที่ริมตลิ่งนี่ก็เรือท้องแบนที่ทางราชการออกให้ความช่วยเหลือครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็น ทางรถไฟที่อำเภอชุมแสงซึ่งจะเข้าสู่พื้นที่อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์อำเภอชุมแสงนั้นพื้นที่เสียหายเกือบจะ 100% ทีเดียวนะครับมองไปตรงไหนตรงไหนนั้นก็เต็มไปด้วยน้ำเจิ่งนองไปหมดนี่ก็ท่านนายอำเภอเก้าเลี้ยวครับแล้วก็ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านอำนาจศิริชัยก็ขึ้นไปดูพื้นที่ของพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเสียหายโดยตรงครับ วันนี้ก็เราได้รับความอนุเคราะห์จากเครื่องบินของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ถึง2ลำด้วยการบินออกสำรวจความเสียหายทุกพื้นที่ในจังหวัดนครสวรรค์ ครับตอนนี้ก็ไม่รู้เลยว่าส่วนไหนเป็นถนนส่วนไหนเป็น แม่น้ำครับ จะเจิ่งนองไปด้วยน้ำทั้งหมดไปกว่าเกาะกลางทะเลเลยนะครับ